เป็นมาที่แรกก็คืออยากอยู่บ้านดูแลพ่อแม่แล้วก็ดูแลลูกก็เลยปรึกษากับแฟนว่าสิหารายได้จากไสปรึกษากันแล้วก็เลยว่าสิเฮ็ดสวนผักเริ่มปลูกก็คือบักแตงกวาค่ะเพิ่นก็เลยถามว่าบ่มีผักแนวอื่นอีกติเฮาก็น่าจะปลูกผักหลายๆอย่างได้เงินมา150บาทก็มีผักซ้ำนี้เฮาได้เงินตั้ง150บาทเฮาขยายขึ้นไปอีกมันสิได้หลายกว่าเก่าเด้เนาะเข้าตลาดสดลองเบิ่งบัดนี้ค่ะแม่ค้าเก่าเจ้าของพื้นที่เพิ่นด่าค่ะ <laughs> ไปนั่งหม่องใดเพิ่นก็มีแต่หม่องห้ามค่ะแล้วมือจนฮ้องไห้พุ่นล่ะค่ะความลำบากปัจจุบันนี้ทุกมื้อนี้ก็ยังปลูกพวกสะระแหน่ซื้อสวนนี่จะเป็นหลักเลยค่ะแล้วก็มีขึ้นช่ายมีซีกินมีต้นหอมแล้วก็มีความภูมิใจพร้อมว่าเฮาเฮ็ดมาฮอดจุดนี้ได้จากเฮาเริ่มต้นจากน้อยๆเป็นข้อดีดีที่สุดแล้วค่ะ <laughs> นี่พี่เห็นผักของพี่งามพี่ก็มีความ รู้สึกดีใจภูมิใจของเจ้าของแล้วนะคะแล้วต้นทุนการผลิตของพี่ก็จะมีค่าแรงงานแน่นะคะแล้วก็มีค่าเมล็ดค่าฝุ่นกับปุ๋ยก็บ้างรายได้ของพี่ก็จะประมาณอยู่เดือนละแสนหักค่าใช้จ่ายแล้วก็สิเหลืออยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะขอสวัสดีค่ะดิฉันนางปางปามุ่นจันท่านะคะเป็นเจ้าของสวนผักปางปาค่ะอยู่บ้านหองแซงบ้านเลขที่14หมู่7ตำบลหัวทุ่งอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ความเป็นมาของการมาปลูกผักครับพี่
เป็นมาที่แรกก็คืออยากอยู่บ้านดูแลพ่อแม่แล้วก็ดูแลลูกแล้วก็อยากหาอาชีพเสริมอาชีพรายได้ให้กับเจ้าของในครอบครัวนะคะก็เลยปรึกษากับแฟนว่าสิหารายได้จากไสเพื่อจะมาเลี้ยงครอบครัวแฟนเพิ่นก็เลย ปรึกษากันแล้วก็เลยว่าสิเฮ็ดสวนผักปลูกผักขายอยู่ในหมู่บ้านเฮาเองนี่แหละค่ะผักชนิดแรกเริ่มปลูกก็คือบักแตงกวาค่ะปลูกที่แรกก็ปลูกแต่แตงกวาปลูกแตงกวาแล้วบัดพอเฮานำไปขายในหมู่บ้านเพิ่นก็เลยถามว่าบ่มีผักแนวอื่นอีกติก็เลยมีความคิดว่าเฮาก็น่าจะปลูกผักหลายๆอย่างให้มันได้ หลายๆชนิดเพื่อไปขายแล้วก็ ให้มันเพิ่นได้การเฮ็ดอาหารในครัวเรือนของเพิ่นนะคะก็มีหอมมีผักชีเริ่มต่อมาอีกนะคะปลูกผักที่แรกนะคะก็ใส่ภูมิปัญญาของพ่อกับแม่เพิ่นสอนมานะคะกับปลูกมันก็ลำบากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าตะกี้เฮาก็บ่มีเครื่องมือเนาะต้องหาบหดแหมค่ะหาบัวน้ำหดนะคะ มันก็ผลผลิตมันก็บ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่าเฮาบ่ได้เลือกพันธุ์ที่ดีเฮาเอาพันธุ์พื้นบ้านของเฮาเองนะคะ มันก็มีความลำบากแหน่จักหน่อยเริ่มต้นที่แรกนะคะปลูกพวกหอมพวกผักชี พวกผักกาดหินบ้านเฮานะคะเป็นพวกกินกับป่นกับแจ่วของไทบ้านเฮานี่ค่ะเพราะว่าปลูกผักนี่สิ มองตลาดในหมู่บ้านนะคะมองในตลาดในหมู่บ้านว่าเฮาสิปลูกผักหยังเข้าไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินอยู่ในบ้านที่เพิ่นบ่ออกจ่ายตลาดบ่ได้ก็เลยมองว่ามีผักกาดหินมีพวกต้นหอมมีพวกผักชีจีนพวกสะแหลซีลาวจังซี่ค่ะเพื่อจะไปขายในหมู่บ้านนะคะไปขายที่แรกได้เงินมื้อละ150 บาทจ้ะประมาณนี้ค่ะแตงกับกิโลละ5 บาทนะจ๊ะผักกับกำละ5 บาทเอาเขาไปขายนะคะดีใจแล้วค่ะดีใจมากเพราะว่าตั้งแต่เดิมที่พี่ก็เป็นคนบ่เก่งในด้านตลาดไปหาค้าขายมีแต่ปลูกกินซื่อๆว่าค่ะรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเขามีรายได้แม่นว่าค่ะได้เงินมา150 บาทก็เขาขายซ้ำนี่มันได้ มีผักซ้ำนี่เขาได้เงินตั้ง150 บาท เขาขยายขึ้นไปอีกมันสิได้หลายกว่าเก่าเด้เนาะ บอกกับแฟนนะคะปรึกษากันกับแฟนจังซี่ค่ะเวลาเฮาเขาไปขายในหมู่บ้านแต่เดิมที่เป็นตลาดในหมู่บ้านเนาะค่ะมีจุดขายตรงที่ว่าเวลาเฮาไปขายในหมู่บ้านแล้วเพิ่นจะบอกว่ามีแล้วนั่นคือจุดท้อนะคะจุดท้อของการว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิขายได้บ่จังซี่แหมค่ะก็เลยมองบอกว่าไปขายในบ้านแล้วมันมีความจุดท้อพี่ก็เลยบอกว่าพี่จะขยายตลาดใหม่ก็เลยเข้าตลาดสดลองเบิ่งบัดนี้ค่ะมีการที่ว่าไปขยายตลาดขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงรถอยู่รถเข็นน้ำไหมค่ะไปขายในตลาดสดไปขายตลาดสดที่แรกเฮากับไปกับเป็นกำละ5 บาท10 บาทคือเก่าค่ะแต่ว่าเฮาได้สินค้าเพิ่มขึ้น คือเฮาเฮ็ดขยายขึ้นไปเรื่อยๆจากที่เอาเขาไปขายในหมู่บ้านกับมื้อละ9 กรัม10 กรัมแม่นบ่ค่ะแต่เฮาไปในตลาดสดมันเป็นตลาดใหญ่บัดนี้เฮาก็เพิ่มไปอีกมื้อละ20 30 กรัมมันก็เลยเป็นออเดอร์รายได้เฮาเพิ่มขึ้นนะคะลำบากมากค่ะไปขายที่แรกในตลาดสดไปนั่งมองใดแม่ค้าเก่าเจ้าของพื้นที่เพิ่นด่าค่ะ <laughs> มีความลำบากมากคือว่าไปมื้อใดก็หิ้วกระตา ตะกี้ก็ใส่กระตาที่กระตาบ้านเฮานี่แหมค่ะใส่ศอกหิ้วไปขายไปกับลูกชายไปนั่งหม่องใดเพิ่นก็ มีแต่หม่องห้ามค่ะ แล้วมือจนฮ้องไห้พุ่นล่ะค่ะความลำบากในการไปหาตลาดใหม่ในตลาดสดคือกันค่ะ ปัจจุบันนี้ทุกมื้อนี้ก็ยังปลูกพวกต้นหอมผักชีผักสลัดเพิ่มขึ้นมาเป็นผักยุคใหม่หน่อยนึงคือทุกมื้อนี้สิเซาปลูกผักกาดหินเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้ไปตลาดแล้วค่ะผู้เฒ่าโบราณก็เลยหันมาเป็นปลูกพวก สลัดพวก green oak red oak ประมาณนี้ค่ะเป็นผักที่ว่ากินกับป่นกับแจ่วแทนพวกผักกาดหินก็ได้แล้วค่ะทุกมื้อนี้
ปัจจุบันมีการปลูกผักทั้งหมดจักไร่
ในพื้นที่นี้มีพื้นที่อยู่15 ไร่นะคะการปลูกผักก็สิปลูกแบ่งปลูกอยู่ประมาณ5 ไร่หลังจากนั้นก็คือเฮ็ดนาแบ่งเฮ็ดนาแบ่งที่อยู่อาศัยแล้วก็สระน้ำบ่อเก็บกักน้ำนะคะแต่ที่เน้นปลูกผักคืออยู่ประมาณ5 ไร่ค่ะ
ณ ปัจจุบันในสวนมีการปลูกผักชนิดใดแหน่ครับ
ของพี่จะมีเน้นๆก็คือสะระแหน่สะระแหน่ซื้อสวนนี่จะเป็นหลักเลยค่ะเป็นนี่แล้วก็มีขึ้นช่ายมีซีกินมีต้นหอมพวกตระกูลผักสลัดนะคะพวกคอส green oak red oak ประมาณนี้ค่ะตามที่สวน
มีการจัดการในสวนอย่างไรครับ
พี่ก็สิมีการจัดการในการคือจะปลูกหมุนเวียน ให้ได้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นพ่อเจ็บรุ่นซ้อนรุ่น1รุ่น2รุ่น3มาเพื่อจะให้ได้มี ให้ได้เก็บซุมื้อเพื่อจะให้มีรายได้ซุมื้อค่ะ
ปัจจุบันนี้เราเอาไปส่งตลาดหรือว่าเอาไปส่งไสครับ
ณปัจจุบันนี้กับพี่มีอยู่2-3ตลาดนะคะตลาดแรกก็คือตลาดสดเมืองพลเป็นตลาดหลักตลาด2ก็คือท็อปพลาซ่าเมืองพลนะคะแล้วก็ขายในสวน เจ้าของอยู่ในณที่สวนที่ผู้ใดมาสนใจก็มาอยากซื้อก็มาแวะซื้อสวนได้อยู่สวนได้เลยค่ะผักที่เอาไปเข้าใน ตลาดสดเนี่ยก็จะเป็นเหมือน ที่อยู่แบบอยู่สวนเนาะมีพวกสลัดจีนโอ๊กเลดโอ๊กแล้วก็มีพวกคอสมีโอบมีพวก ขึ้นช่ายสีกินต้นหอมเหมือนกันค่ะแต่จะแบ่งเข้าตลาดสด แค่นี้แบ่งเข้าท็อปซ้ำนี่จังซี่นะคะจะแบ่งบริหารจัดการแบ่งเป็น2ตลาดจะเหมือนกันค่ะแต่เพียงแต่ว่าขยายตลาดออกให้มันเป็น2จุด3จุดนึงค่ะ
จากการขายทั้งเบิดนี่สร้างรายได้ต่อเดือนประมาณจักบาทครับ
ก็สิอยู่รวมๆตอนนี้นะพี่ก็อยู่ประมาณเดือนละแสนนะคะต้นทุนการผลิตของพี่ก็จะมีค่าแรงงานแน่ เพื่อจะขยายแบ่งให้กับ ไทบ้านเฮามีรายได้นำกันนะคะแล้วก็มีค่าเมล็ดค่าฝุ่นค่าปุ๋ยก็บ้าง เป็นการที่ว่าลงทุนของแต่ละรอบละรอบนะคะ แต่รายได้ของพี่ก็จะประมาณอยู่เดือนละแสนหักค่าใช้จ่ายแล้วก็สิเหลืออยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ
ข้อดีของการปลูกผักครับพี่
ข้อดีของการปลูกผักหลักๆก็คือ ครอบครัวพี่ได้อยู่ร่วมกันอยู่นำกันบ่ได้ไปหาทำแรงงานทางอื่นต่างถิ่นนะคะก็ข้อดีนี่คือเป็นข้อแรกแล้วมีรายได้หมุนเวียนอยู่ในสวนของเจ้าของแล้วก็เฮ็ดให้เกิดรายได้ในชุมชนได้นะคะแล้วก็มีความภูมิใจพร้อมว่าเฮาเฮ็ดมาฮอดจุดนี้ได้จากเฮาเริ่มต้นจากน้อยๆจากหนึ่งนะคะมาจนฮอดมื้อนี้ พี่บอกว่า ในการที่เฮ็ดสวนนี่ก็เป็นข้อดีดีที่สุดแล้วค่ะ <laughs> นี่พี่เห็นผักของพี่งามพี่ก็มีความรู้สึกดีใจภูมิใจของเจ้าของแล้วนะคะแล้วก็มีการที่ว่าได้ผักที่สวยสดปลอดภัยไปให้สู่พี่สู่น้องกินอันนี้พี่ก็มีความภูมิใจคือกันค่ะถ้าคนเราอยากเฮ็ดกับสวนอยากได้หลายอยากมีรายได้หลายก็ต้องเฮ็ดให้มันได้หลายเฮ็ดหลาย
ช่องทางการติดต่อสวนครับ
ค่ะทาง เฟซบุ๊ค ของสวนผักปางปาแล้วก็เบอร์โทรค่ะ 0895711491